เท่าไหร่
โอ้ยดอกใหญ่นะนุ
แต่เป็นดอกใหญ่
นี่ ดูใกล้ๆครับ นี่นะครับ เห็ดโคนนะครับเนี่ย ก็จะมีร่องรอยการแทะของหอยทากนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้พี่หนุ่มกับพี่นุก็พาเพื่อนๆนะครับ มาเก็บเห็ดโคนอีกแล้วครับ ตอนนี้เราก็จอดรถอยู่ข้างทางเลยนี่นะ เห็ดโคนก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่กอไผ่กอลวกไปเดี๋ยวเราไปข้างในกันไปเดี๋ยวตามพี่นุไปนะครับ พี่นุเจอได้ไงเนี่ย
ขึ้นรถมาก็
ชำเลืองมองเห็นเลยใช่ไหม
ชำเลืองมอง
โอ้โห ตาดีจริง
สายตามันคมครับ
โอ้โห
มันพูดง่ายๆว่าตอนเนี้ยเหมือนเห็ดอยู่ในอันนี้แล้วอะ
หมูเปล่า
อ้าวจริง
ไหนอะ
นี่ไง
ยังไม่เห็นเลยเว้ย
เนี่ยครับ
นี่ไงเพื่อนๆ เห็ด เห็นไหมครับ นี่ตูมๆเลย
นี่ไง
นะครับ มีตรงไหนอีก
นี่
นู่น โอ้โห เต็มเลย นี่นะครับ
ก็ยังมันก็ขึ้นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
นี่ โอ้ยดอกใหญ่นะนุ
แต่เป็นดอกใหญ่
นี่ ดูใกล้ๆครับ นี่นะครับ เห็ดโคนนะครับเนี่ย ก็จะมีร่องรอยการแทะของหอยทากนะ
ครับ
โอเค เดี๋ยวเราให้พี่นุนะครับสโลว์เลยดีกว่านะ นี่ทางด้านนี้ก็มีนะครับ นี่พี่นุพามาดู ใกล้ๆกันเลยนี่ตรงนี้บานแล้ว
บานตรงนั้น
โอ้โหน่าจะตูมนะตั้งแต่เมื่อคืนนะ คงไม่มีใครเห็นอ่ะ นี่
น่าจะไม่มีใครเห็น
นี่ก็เป็นเห็ดโคนนะครับ นี่ โอ้โห สุดยอดเลย ต้นใหญ่มาก
วันนี้ไม่ใช่ไม้นะ
มา
วันนี้อุปกรณ์
พี่นุบอกว่า วันนี้ไม่เอาไม้มาครับ มีอุปกรณ์พิเศษอื้อหือ
แต่เราก็
ไหนดูได้ นี่คืออุปกรณ์พิเศษนะครับ
ที่แคะเห็ด
นี่พี่นุจะ
แต่เราแคะไม่ถึงขนาดนี้หรอก
<laughs> จะเริ่มแคะแล้วไปอ่ะสโลว์เลยพี่นุ
แล้วก็ดู
นะ
ว่าจะเอามันลึกไหมแต่ก็น่าจะไม่ลึกอะเราก็แคะประมาณเนี้ยพอ
เคลียร์ดูก่อน เห็นไหมโอ้โห
แค่นี้
สุดยอด สุดยอด
แค่เนี้ยพอละ
โอ้โหกำลังสวยกำลังสวย
แค่เนี้ยพอ ไม่ถึงหลัง ปีหน้ามาเก็บใหม่
ใช่ รักษาไว้ รักษาไว้ ปีหน้าก็มาเก็บใหม่ได้
ใช่
เดินเข้ามาอย่างไกลนะครับ ตรงนี้ ข้างทาง สุดยอด สุดยอดนะโอ้เอา
โอ้ดินเหนียว
เอาออกแรง ออกแรง ไหน ดูหน่อย
ขาดมาแค่นี้แหละ
โอ้โหขาดครับ ขาดนะนี่ครับชมกันใกล้ๆนะ นี่ ถ้ามาช้าอีกสักนิดหนึ่งนะครับ คงจะ
เละ
<laughs> เละ
ฝนตก ฝนมันตกเลย ใช่
เดี๋ยวรอเก็บดอกตูมนะครับอีกข้างหลังนะอยู่ข้างหลัง นี่เดี๋ยวเอาดอกบานก่อน โอ้งัดงัดอุ้ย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  ได้ไหมได้ไหม
นิดเดียว
โอ้โห
ติดที่ดินหมดเลย
ยาวจังโอ้โหยาวมากเลย โอ้โหสุดยอดเลยครับเนี่ยเห็นไหมครับยาวๆอย่างเงี้ย ยุงก็เยอะนะครับตอนนี้
มา
เพียบเลยนะครับ ก็ให้พี่นุนะครับเร่งมือครับ <laughs> กองเชียร์เริ่มจะไม่ไหวแล้ว
ปกติก็ไม่ค่อยหากลางวันอยู่แล้วยุงมันเยอะ
กลางคืนน่ะ
กลางคืนมัน จะน้อยกว่า
จะดีกว่า นี่ครับงัดเข้าไป นี่ฮะ โอ้โหขึ้นมาเป็นทั้งโคนเลย
เอาดิน ดินขึ้น
สวยงามสวยงาม รู้สึกกองเชียร์จะเริ่มไม่ไหวแล้วครับ ยุงครับยุง
<laughs> ของทับยุงกัด
<laughs> เหลือดอกเดียวครับนี่
หนึ่งดอก
เอ้างัดไป นะครับ เพื่อนๆมาเก็บเห็ดด้วยกันนะครับตรงนี้ ปิดไว้ปิดไว้ <laughs> นะครับเสร็จแล้วก็เหยียบครับเหยียบเสร็จแล้วก็เอาเห็ดมา เก็บไว้ที่ถุงของเรานะครับ
บ๊ายบาย
นี่วิธีการเรียง
ครับ
นะเห็ดจะไม่แตก นะครับ
เรียงดอกให้ชนทุ่ง
เรียงให้เป็นดาวกระจายอย่างนี้นะครับนะ
ให้มันค้ำทุ่งไว้
โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บอีกจุดหนึ่งครับ
มาอยู่มาสร้างกันบนนี้
ดูสิ ต้นยังใหญ่นะ ถ้าพ้นอย่างนี้ไปก็คงเป็นแบบเมื่อกี้นะมันบาน
ครับก็จะบาน
นี่นะครับพี่นุก็ ค่อยๆนะครับ แคะ ไปชมใกล้ๆกัน ต้นยาวประมาณเมตรหนึ่งครับ แต่ ต้นก็เล็กกว่าเขาสามชั้นนะครับเขาสามชั้นที่พี่หนุ่มไปถ่ายกับพี่หนุ่มมาเนี่ยต้นใหญ่มาก
ดังกรอบเลย
หักหรือเปล่า
ใช่หักเลย
ไม่เป็นไรได้แค่ไหนแค่นั้นนะ
เราเห็นรังไงรังมันอยู่ตรงนี้
ก็คงไม่ให้ถึงรังนะครับ
ครับ รังมันอยู่ด้านล่าง
นะโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ฟึบ นี่
โอ้โหสุดยอดนะ
โหขี้ดิน
ขี้ดินดินค่อนข้างจะเหนียวนะครับตอนนี้ แคะยากนะครับ
ดินติดเต็มเลย
แคะแรงก็หักครับ
นั่น นี่หัก เอาแค่ที่ได้
โอ้โห ให้ดูครับให้ดูครับ ไหนอะ นี่ยุง <laughs> ยุงกัดครับ โอ้โห เต็มหัวครับตอนนี้
หมดกัน
หักครับ
มือไม้
เหนียวจัด
ดินโคตรเหนียว
ฝนก็เพิ่งหยุดไปนะครับตรงนี้ ดูดอกนี้จะยาวแค่ไหน หลักการของเขาก็คือแซะด้านข้างนะครับ นี่แซะเข้าไปลึกๆนะครับ
ไปถึงไหน
มองดูก่อนนะครับ แล้วค่อยงัด
นั่นไงว่าแล้ว
เอากลางต้นเลย
ว่าซี
เสียของ
ช่างมันไม่เป็นไร
ตั้งใจเกิน <laughs> คือช่วงนี้นะพี่หนุ่มไม่ได้ไปกางเต็นท์นะครับ เรา ติดฝนนะครับ เรารู้ว่าช่วงนี้ว่าเห็ดจะออกเยอะนะครับ เราเลยมาทำการ
เก็บเห็ด
เก็บเห็ดนะครับ <laughs> ช่องของเราก็คือช่องเก็บเห็ดนะ <laughs> เพื่อนๆก็ย้อนไปดูนะครับ คลิปเก่าๆที่เราไปเก็บเห็ดกันนะครับ ก็เป็นเห็ด เห็ดโคนแล้วก็มีเห็ดเผาะด้วยนะครับ เป็นเห็ดตามฤดูกาลนะครับ
จะมีเห็ดตามฤดูกาล
นี่ โอ้โหนะ เข้าไปใกล้ๆครับ ตอนนี้ยุงก็เต็มนะครับ ตอนนี้ แต่ช่วงนี้ออกเยอะเหลือเกินนะครับ เห็ด
ใช่เห็ดจะขึ้นเยอะช่วงนี้
ขึ้นเยอะมากๆนะ อยากไปเก็บ เห็ดที่เขาสามชั้นอีกนุเจออีกปะ
ยังไม่ได้ไปเลยตอนนี้
เขาสามชั้นต้นจะใหญ่มากเลยนะ
ยังไม่ได้ไปเลย
อย่างเงี้ยก็สวยอ่ะเนี่ย ค่อยๆนะครับดินมันเหนียว ดึงไม่ออก
ใช่มันดึงไม่ออก มันดินมันเหนียวมาก
แค่นี้ก็ได้เต็มถุงแล้วนะ น้อยที่ไหนอะ นะดูวิธีการขูดครับ เดี๋ยวต้องไปเกาอีกนะครับ เห็ดพวกนี้
ดอกจะสวยกว่าตามชั้นหน่อยหัวจะไม่หลุด
นี่ผลงาน เราก็ ช่วงนี้นะครับ ก็จะไปกับเซียนเห็ดหลายท่านนะครับ ก็ พี่หนุ่มไม่ได้เดินหานะครับ ก็คือเป็นเซียนเห็ดนะครับ หาเจอแล้วก็โทรบอกพี่หนุ่มนะ พี่หนุ่มเจอเห็ดแล้ว พี่หนุ่มก็ขับรถตามมาเลยครับ ถ้าให้พี่หนุ่มเดินหาเองคงไม่เจอนะครับ คงจะเหยียบเห็ดซะด้วยซ้ำนะ นี่นะครับผลงานของเรา โหหลายดอกเลยครับ ตูมๆอย่างนี้ นะพี่หนูก็ เริ่มเก็บนะครับ ส่วนที่เหลือครับ ยังมีอีกนะครับ ปีหน้าถ้ารักษาไว้ดีๆก็ขึ้นใหม่นะ
ขึ้นใหม่
ไปชมใกล้ๆกันครับ ตูมๆนะครับ ทรงสวยๆแบบนี้นะ ราคาดีนะครับเนี่ย นี่ครับ ให้ดู <laughs> เห็ดนะครับ กับยุงนะครับ <laughs> ดูที่ว่าเราจะเลือกอยู่เพราะว่าเรามาดูเห็ด
โอ้ขาด
ยุงก็มาตอม โอ้ขาด
ขาดขาด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มัน
โอ้โหเท่านี้ก็สวยงามมาก ถึงโลปะนุแปลงนี้
ไม่น่าจริง
แต่ก็ได้เยอะนะถ้าไปเล่นไป นี่ก็ไม่รู้ว่าหลุดลอดสายตาของ
ผู้คนไม่ใช่
นักหาเห็ดมาได้ไงเพราะอยู่ข้างๆทางนี่เอง โอ้โหเยอะมากนะ
เห็ดไก่เห็ดมัน
คืออาจจะเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตให้เรามาเจอหรือเปล่า นะ
อยากให้เรามาทำ YouTube
ใช่เพราะว่าจะได้เก็บภาพนะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกันให้ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าลำพังตัวพี่หนุ่มเองก็คงจะเดินหาไม่เจอนะ <laughs> นี่ยังมีครับเนี่ยเดี๋ยวพี่นุก็เก็บนะครับเก็บงานตรงนู้นนะ
ขึ้นหมดจ้ะ
ตรงนี้ก็ใช่นะครับเนี่ยต้นเล็กๆนะไม่เล็กนะครับคือเขายังไม่โผล่จากดินเท่านั้นเอง แต่ว่าข้างล่างนะยังมีอีกเยอะนะ ต้นสวยมากเลยนะครับ ลองมองดูนะครับกวาดสายตาไปให้รอบ ว่าจะมีอีกหรือเปล่า เข้าไปชมใกล้ๆกัน
ตัดราก
ตัดรากถอนโคน ดูสิต้นยังยาวอ่ะ <laughs> นั่นนะครับ
จากไหนก็ไม่รู้
นะ โอ้โหสวยงามสวยงาม นะ เก็บใส่ถุงครับดู นั่นนะครับ
ไม่
นี่พี่นุก็ ทยอยเก็บเห็ดใส่ถุงนะครับ เพื่อจะนำกลับไปที่บ้านนะ นี่ก็เป็นผลงานของพวกเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับเห็ดโคนนะ โอ้โหเต็มถุงอ่ะดูสิ ที่ได้เพิ่มมาเมื่อกี้ก็ 3-4 ต้นเลยนะเนี่ย
ใช่ต้นยาวมาก
ต้นจะหงิกๆงอๆนิดนึงนะครับเหมือนถั่วงอกเลยนะครับ
<laughs> มันอยู่ใต้หิน
โอเคตรงนี้เราไม่ไหวแล้วไม่ไหวที่จะอยู่แล้วยุงเยอะเหลือเกินนะ
พอก่อน ยุงเยอะ
ยุงเยอะมากเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ